สวัสดีครับพี่น้องพบกับบุญปกฟาร์มอีกครับมื้อนี้ มื้อนี้พาพี่น้องมา มาเบิ่งงัวออกลูกครับสังเกตเบิ่งงัว งัวท้องแก่อยู่คอกของผมนี่แหละรู้สึกว่า มื้อนี้รู้สึกว่าเขาสิ เจ็บท้องครับคล้ายๆว่าเจ็บท้องออกลูกแล้วครับ คลอดลูกสิออกลูก เจ็บเขามีอาการผิดสังเกตครับมื้อนี้บ่ค่อยกินยาแล้วก็ นอนแล้วก็ลุกลุกแล้วก็นอนอยู่นี่ครับสังเกตเบิ่งแล้วก็ คิดว่าน่าจะคลอดมื้อนี้นะครับ มาติดตามนำกันครับพี่น้องอวัยวะเพศเขาก็สิบวมขึ้น ท้ายเขาก็สิยุบลงครับเนี่ย หลังจากเมื่อก่อนในท้ายตรงท้ายเขานี่ เครื่องการเขานี่สิสิเต็มไปเบิดครับแต่ตอนนี้เขายุบลงไปหลายแล้วครับ นี่คืออาการของงัว ใกล้คลอดครับสังเกตง่ายๆเนี่ยนะครับ เวลาเขาเจ็บท้องครับรู้สึกว่าเขาเจ็บท้องนมกับไข่ไข่ใหญ่แล้วตึงแล้ว ครับเมื่อคืนนี้ก็ ผลปรากฏว่าก็ ลูกงัวก็คลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รู้สึกว่าร่างกายก็แข็งแรงดีครับ สีสันก็ แดงดีก็บ่แดงคักก็ถือว่า แดงอยู่ครับ เพราะแม่เขาก็สีบ่สีสีบ่แดงปานใดครับ เขาก็เลยสี บ่ชัดสีแดงบ่บ่เข้มปานใดครับ แดงพอประมาณ ออกไปทางเหลืองหมดแล้วครับ ถึงเมื่อคืนนี้ก็ บ่ได้ถ่าย ตอนคลอดให้ให้เบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่า ไอ้ไฟยังบ่ได้บ่มีไฟไฟครับเมื่อคืนนี้ มันมืดครับ ถ่ายไปแล้วมันมืดผมก็เลย บ่ได้ถ่าย บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งนำตอนเขาคลอด ใช้เวลาโดนครับ หลังจากที่ มีอาการแสดงอาการตั้งแต่ตอนบ่ายของวันนี้มาคลอดตอนตีสี่ของมื้อนี้ครับ ใช้เวลาโดนพอสมควร ซึ่งเขาก็เป็น งัวที่อายุ หลายแล้วนะครับแม่เขาก็ เป็นงัวที่ แก่แล้ว หรือเฒ่าแล้วว่ากำลังกันสิบ่ค่อยดีนะครับในการ เบ่งลูกออกมา เขาพยายามเบ่งมา ทั้งคืนนะครับ แต่ก็เพิ่งมา โผล่ตอนเช้า ตอนโผล่ออกมาผมก็เลยได้ซอยซอยดึงนิดหน่อยครับ นิดนึง เพื่อให้เขาออกได้ อย่างปลอดภัยครับ หลังจากคลอดไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้ว แต่งัวน้อยก็ยังบ่ทันได้มีท่าทีสิลุกครับยังขยับขยับ ตัวก็ยังบ่ทันได้แห้งสนิทเพราะว่าแม่เขาก็เพลียจากการ ใช้กำลังในการเบ่งลูก นอนอยู่พักผ่อนอยู่เลียลูกบ่ทันได้แห้งอะไรผมก็พยายามเอาผ้าไว้ มาซอยเช็ดอยู่ครับว่า บ่ทันได้แห้งคักครับ คาดว่า อีกบ่โดนก็อาจสิลุกขึ้นกินนมครับ เพราะว่างัวแม่นี่ก็ ให้ลูกมาหลายตัวแล้วก็ถือว่าบ่มีปัญหาปานใดในการกินนมของ งัวน้อยของลูกเขาเขาก็สิให้นมลูกดีอยู่ ถ้าลูกลูกกินได้ก็สิหานมกินไปตามประสาของงัวน้อย มาติดตามนำกันครับ หกโมงแล้วเด้อ ลุกขึ้นกินนมได้แล้ว ตอนนี้หกโมงเช้าแล้วลุกขึ้นแล้วลุก ลุกกินนมแล้ว แม่ก็ลุกขึ้นให้ลูกกินนม เออ ลุกแล้วลุกลุกให้ลูกกินนม จะได้แข็งแรง เออ กำลังกินนมครับลุกขึ้นกินนมเลยนะครับกำลังเริ่มดูดนมแล้ว เวลาผ่านไป สองชั่วโมงเริ่มดูดนมแล้วครับ เริ่มจะหานมแม่แล้ว กำลังพยายามช่วยเหลือตัวเองอยู่ครับ ผมก็ซอยน้ำกับให้เขาได้กินนมไวๆเขาจะได้ รับแคลเซียม น้ำนม หยดแรกของงัว ถ้าได้กินถ้างัวน้อยได้รับ น้ำนมจากแม่ ในเวลาอันสมควรก็จะเฮ็ดให้เขาแข็งแรงไว้ครับ นะครับ หลังจากเขาคลอดในเวลาตีสี่ ประมาณแล้วก็ มาจนถึงตอนนี้ก็เขาพยายามลุกขึ้นสองสามครั้งแล้ว นี่ครั้งที่ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จครับสามารถ คาบนมแม่ได้ดูดนมได้แล้วครับยืนทรงตัวอยู่แล้ว เขาก็สิค่อยเลียให้ สำหรับงัวแม่นี่ก็เป็นแม่เก่า ของคอก ผมครับ ซึ่งเขาก็อยู่กับผมมาโดนแล้ว หลายปีแล้ว ลูกหลายตัวแล้วครับลูกเขาสิก็ออกตัวแม่บ้างตัวผู้บ้างสลับกันไปครับ แต่ปีนี้ก็ได้ตัวผู้ครับ สองปีต่อกันครับปีกายนี้ก็ได้ตัวผู้ครับ ปีนี้ก็ได้ตัวผู้คือเขาแต่ปีนี้สีแดงครับ แดงกับบ่ถือว่าแดงครับนะครับแดงก็มีสีแม่ปนน้ำ พ่อเขาจะสีแดงครับแต่แม่เขาก็จะออกสี เหลืองปนขาวครับเรียกว่าสีนวลนวล ครับหัว น้อย คลอดประมาณตีสี่ ของมือ ของมือ เช้านี่ตีสี่ ตอนนี้กำลังกินนมอยู่ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สิขอ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบุญปกฟาร์มให้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ กด ซับสไครบ์ ให้น้ำนะครับ นี่คือตัวนี้เป็นตัวพี่พี่ชายของ ของตัวที่ออกใหม่นี่ครับนี่คือพี่ชายเขาครับ แต่ตัวบ่บ่ใหญ่ปานใดแล้วครับประมาณ นี่นะครับ ได้น้องแล้วครับ น้ำนมเหลืองนี่จะเป็นน้ำนมที่ แคลเซียมสูงที่สุดครับทำงัวหน่อยเขาได้ ได้กิน ไว้ในเวลาอัน เหมาะสมกับสิเฮ็ดให้งัวหน่อยแข็งแรง ตอนนี้ก็พยายามที่กินอยู่ ยังกินบ่ทันได้ ถนัดปานใดครับยังยืนทรงตัวยาก สำหรับน้องเขาก็ยังบ่ทันออกนะครับตอนนี้ก็ มีแค่กระเพาะเหี่ยวเขากำลังเริ่มโผล่ออกมา ถ้ากระเพาะเหี่ยวเขาแตก เรียบร้อยต่อไปก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือ เป็นน่องครับน่องงัวหรือหลกของงัวที่ ที่ออกตามมาที่หลัง ก็คือทางน่องออกเสร็จแล้วก็คือเป็นการ เรียบร้อยครับ สมบูรณ์แบบ ไม่มีปัญหาอย่างครับ รู้สึกว่าแข็งแรงดีอยู่ครับ สำหรับ การคลอดลูกในครั้งนี้ก็ แม่ก็ แข็งแรงลูกก็แข็งแรงอยู่ครับ ถึงว่าแม่เขาสิแก่จักหน่อยครับ สิดูผอมจักหน่อยเพราะผมเลี้ยงแบบธรรมชาติ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็สิขอ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบุญปกฟาร์มให้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ กด ซับสไครบ์ ให้น้ำนะครับ นี่คือตัวนี้เป็นตัวพี่พี่ชายของ ของตัวที่ออกใหม่นี่ครับนี่คือพี่ชายเขาครับ แต่ตัวบ่บ่ใหญ่ปานใดแล้วครับประมาณ นี่นะครับ ได้น้องแล้วครับ